สวัสดีค่ะทุกคนภารกิจวันนี้จะพาทุกคนมาตัดหน่อไม้กันค่ะ บรรยากาศดีๆหน้าฝนอย่างนี้ชวนทุกคนเข้าป่าไผ่ตัดหน่อไม้ค่ะ Step สวัสดีค่ะทุกคนมาตัดหน่อไม้กันค่ะ หน่องามๆเลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะทุกคนสำเร็จไปอีกหนึ่งหน่อตามมาดูกันเลยค่ะว่ามีกี่หน่อ ทำอะไรกินดีคะทุกคน นี่ค่ะได้มาอีกแล้วค่ะไปค่ะลุยกันต่อไปเลยค่ะภารกิจวันนี้แค่ตัดหน่อไม้ก็เหนื่อยแล้วค่ะ